สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกคนเลยนะคะ อยู่กับรวมพันไม้บ้านสวนริมคลองค่ะ วันนี้มีไม้มาแบ่งอีกเช่นเคยนะคะ มีบอนสีสวยๆมาแบ่งอีกเช่นเคย วันนี้ ลงคลิปวันศุกร์นะคะ เป็นคลิปรอบวันศุกร์ที่ 4 นะคะ 4 ตุลารอบนี้จะจัดส่งให้ในวันอาทิตย์นะคะ รอบนี้ที่สวนจะจัดส่งให้ในวันอาทิตย์ แล้วก็จะมีค่าส่งเหมาอยู่ที่ 60 บาทนะคะ ได้ทั้งแบบโอนเงินแล้วก็แบบเก็บปลายทางนะคะ เป็นไม้จัดชุดวันนี้ในชุดหนึ่งจะมี 3 ต้นนะคะ ที่สวนจัดชุดมาให้เป็นชุดเนี่ยค่ะ เป็นไม้ไซส์ใหญ่ 2 ต้นนะคะ อยู่ในกระถาง 5 นิ้ว หรือบางต้นก็ 6 นิ้วนะคะ แล้วก็จะมีไม้ไซส์กระถาง 4 นิ้วไปให้ 1 ต้นนะคะ แต่ 4 นิ้วก็ล้นล้นเลยค่ะ เนี่ยตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นชุด ที่ว่าเป็นชุดจัดเซต จะชุดหนึ่งที่สวนให้ไปชุดละ 150 บาทนะคะ ชุดละ 150 บาทได้ 3 ต้น ใครจะรับกี่ชุดก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีค่าส่งเหมาอยู่ที่ 60 บาท รับกี่ชุดก็ได้ บวกค่าส่งไป 60 บาทนะคะ สมมุติว่ารับ 2 ชุดก็ 360 บาทแบบนี้ค่ะ ได้ทั้งแบบโอนเงินแล้วก็แบบเก็บปลายทางนะคะ ใครสะดวกแบบไหนก็แจ้งมาได้เลย ใครที่เพิ่งเริ่มทดลองเลี้ยงนะคะ มีแม่ๆโทรมาบอกว่าแม่เพิ่งเริ่มลูกแม่จะสะสม เพิ่งเริ่มสะสม หาไม้แบบที่เลี้ยงง่ายๆเนี่ยค่ะ ไม้จำพวกนี้เป็นไม้กัดสีนะคะ เป็นไม้กัดสีไม้เก่า ไม้โบราณนะคะ บางต้นก็เป็นไม้เก่าไม้โบราณ ที่สวนสะสมไว้นะคะ เดี๋ยว ที่สวนมีเบอร์โทรนะคะ ลืมแจ้งเบอร์โทร เบอร์โทรของที่สวนคือ 0937253482 นะคะ เบอร์นี้ใช้ add ไลน์ได้ใช้โทรได้ค่ะ ใครสะดวกแบบไหนก็ทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาได้นะคะสำหรับ ของรอบวันนี้ก็ส่งวันอาทิตย์นะคะ รอบนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่ามีต้นไหนมาแบ่งบ้างของวันนี้นี่ มาดูชุดแรกกันเลยนะคะ ชุดแรกนี่จะมี เหลืองกันตนาค่ะ อันนี้เหลืองกันตนาอยู่ในไซส์กระถาง 5 นิ้วนะคะ เหลืองกันตนาไซส์ใหญ่เลยนะคะ นี่กัดสีสวยมาก เหลืองกันตนาใครชอบไม้เหลืองนะคะ เก็บสะสมได้ตัวนี้เลี้ยงง่าย แล้วก็จะมีมหาชัยนะคะ มหาชัยบอนเก่าไม้ป้ายนะคะ 1 ต้น อันนี้รู้สึกว่าเป็นแยกโหนมานะคะ มหาชัย 1 ต้น แล้วก็จะมี อีก1ต้นกระถาง4นิ้ว อันนี้จะเป็นเมืองหนังลุงโนรานะคะ ต้นนี้จะเป็นหน้าเพลง เป็นใบหอกเขียวแล้วก็กัดสะดือดำ ต้นนี้ถ้ากัดสีเต็มที่พื้นเขาจะออกขาวชมพูนะคะ ต้นนี้แต่ว่าอันนี้เขายัง ยังไม่กัดสีก็เลยยังเขียวอยู่นะคะเป็นใบหอกเมืองหนังลุงโนราก้านดำนะคะเลี้ยงง่ายเนี่ยเอาไปเปลี่ยนเป็นไซส์กระถางใหญ่ได้เลยค่ะชุดที่1นะคะอันนี้ นี่ต่อไปชุดที่2นะคะอันนี้เป็นชุดที่2ชุดที่2จะมีเหลืองกันตนา1ต้นนะคะเหลืองกันตนา1ต้นแล้วก็ต้นนี้จะเป็นไม้เก่านะคะเท้าละเตียนนะคะเท้าละเตียนเป็นยักษ์ในตับรามเกียรติ์นะคะนี่ใบใหม่กัดชมพูมาแล้วค่ะต้นนี้เท้าละเตียนนี่ไซส์กระถาง5นิ้วนะคะนี่โตๆเลยนะคะ เท้าละเตียน1ต้นแล้วก็ต้นนี้จะเป็นบอนเก่านะคะอยู่ในกระถาง4บอนกาบเก่าเอาไปเปลี่ยนกระถางใหม่ได้นะคะอันนี้ จะเป็นเจ้ากรุงอังวะค่ะนี่เจ้ากรุงอังวะ นี่ เป็นบอนเก่านะคะอันนี้เป็นชุดที่2นะคะ อันนี้จะเป็นชุดที่3นะคะชุดที่3จะมีสีเทพารักษ์1ต้นนะคะแต่ใบเนี้ยมีตำหนิเมื่อกี้มันเกี่ยว <laughs> เนี่ยเหว่งไปเลยค่ะขาดเหว่งไปเลยใบนี้มีตำหนินะคะแต่ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเพราะว่าเนี่ยใบใหม่โหลดใหม่กำลังมานะคะสีเทพารักษ์ไซส์ กระถาง5นิ้ว1ต้นนะคะแล้วก็ ต้นนี้เดี๋ยวเอากระถาง5ก่อนต้นนี้จะเป็นดาบพระนเรศวรนะคะต้นนี้ดาบพระนเรศวรใบหกนะคะใบหก กระดูกชมพูนะคะตอนกัดสีก็จะกัดออกหน้าขาวๆชมพูทั้งใบค่ะนี่ใบหกดาบพระนเรศวร1ต้นอยู่ในกระถาง5ส่วนกระถาง4นิ้วจะมีเรืองพระนารายณ์นะคะกระถาง4แต่ว่ากัดสีแล้วนะคะนี่ล้นกระถาง4มากเอาไปลงกระถาง8หรือกระถาง10ก็ได้ค่ะเรืองพระนารายณ์เขาเป็นไม้ฟอร์มใหญ่นี่กัดสีมาแล้วนะคะอันนี้เป็นชุดที่3นะคะ150 บาทเหมือนกันต่อไปเป็นไม้ชุดที่4นะคะอันนี้เป็นชุดที่4ชุดที่4นี่จะมีนางมนโทนะคะ1ต้นอันนี้เป็นไม้เก่าในตับรามเกียรติ์นะคะต้นนี้ นางมนโทเก็บได้เก็บนะคะมันหายากแล้วไม้จำพวกนี้ไม่ค่อยมีใครค่อยทำกันนางมนโท1ต้นแล้วก็ มี อันนี้เป็นกระถาง5นิ้วก่อนอันนี้จะเป็นหนุมานอาสานะคะตัวนี้ก็เป็นบอนเก่าในตับรามเกียรติ์เหมือนกันสีชมพูเหมือนกันหนุมานอาสานะคะ1ต้น แล้วก็จะมี พันท้ายนรสิงห์นะคะกระถาง4นิ้วพันท้ายนรสิงห์ใบนี้มีตำหนิเดี๋ยวเด็ดออกนะคะพันท้ายนรสิงห์1ต้นอันนี้จะเป็นชุดที่4นะคะชุดที่4ต่อไปมาดูชุดที่5ค่ะชุดที่5ชุดที่5จะมีไม้เก่าหางหงโบราณนะคะ1ต้นนี่เริ่มกัดสีมาแล้วอันนี้หางหงโบราณนะคะนี่ไซส์กระถาง5นิ้วนะคะหางหงโบราณ1ต้น แล้วก็ จะมี อันตัวนี้จะเป็น แม่ค้าจำชื่อไม่ได้นะเมืองนนท์ค่ะนี่จะเป็นณเมืองนนท์ด่างนะคะต้นนี้จะอกด่างเหลืองเลยนะเมืองนนท์มีโนด้วยเนี่ยค่ะเป็นพาไปทำไม้โกได้เลยเนี่ยเขาจะเป็นด่างแบบนี้เลยนะคะสวยใครที่ชอบเล่นไม้ด่างนะคะตัวนี้ ใครที่เล่นไม้ด่างนะคะตัวนี้ก็เก็บได้เนี่ยเขาด่างนะคะณเมืองนนท์แต่ก่อนเนี่ยราคาสูงมากต้นนี้ด่างสวยพาไปทำฟอร์มกอนี่ณเมืองนนท์หนึ่งต้นแล้วก็ให้ต้นนี้ไปหนึ่งต้นอสูรโลกันใบหอกนะคะใบหอกสีแดงแบบส้มๆเนี่ยค่ะกระถาง4 นิ้วแต่ดินมันเละหมดอายุแล้วค่ะเอาไปเปลี่ยนกระถางใหม่ได้อสูรโลกันหนึ่งต้นนะคะอันนี้เป็นชุดที่5นะคะชุดที่5ต่อไปเป็นชุดที่6นะคะชุดที่6จะมี พระโมคคัลลานะหนึ่งต้นนะคะพระโมคคัลลานะนี่กัดสีสวยมากอันนี้ก็เป็นบอนเก่าแล้วก็จะมี เรืองพระนารายณ์นะคะแต่ตัวนี้เป็นตัวใบยาวเนี่ยค่ะตัวใบยาวยังมีราคานะคะตัวนี้ตัวใบยาวแต่วันนี้ที่สวนเอามาจัดชุดให้ ตัวใบยาวนี่เป็นตัวหายากกว่าตัวธรรมดานะคะแล้วก็เขายังขายกันก็ราคาสูงอยู่แต่อันนี้ที่สวนเอามาเข้าชุดจัดชุดให้นะคะทุกต้นในชุดไม่สามารถสลับปรับเปลี่ยนกันได้นะคะแม่ๆใครรับต้นไหนชุดไหนก็ เอาต้นในชุดไปเลยค่ะแล้วก็ จะมีต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะคะนี่อันนี้จะเป็น เดี๋ยว <laughs> แม่ค้าลืมชื่อคุ้มเกล้าค่ะคุ้มเกล้าบอนเก่าเขาจะมีหูใต้ใบนะคะต้นนี้ตอนโตนี่คุ้มเกล้าจะเป็นกระถาง4 นิ้วนะคะแต่ใบมีตำหนิเอาไปก็แต่งตัดใบออกได้นะคะเพราะไม้เป็นมีหัวไม้แบบยุบหัวไปแล้วก็เพิ่งโผล่มาใหม่เอามาเข้าชุดให้นะคะนี่สำหรับชุดนี้ ต่อไปนะคะต่อไปเป็นชุดที่7นะคะชุดที่7ชุดที่7จะมีหนุมานเชิญธงนะคะหนึ่งต้นไซส์ใหญ่เลยอันนี้เชิญธงแบบสูงประมาณแบบไม้บรรทัดเกินๆเลยนะคะเชิญธงหนึ่งต้นแล้วก็จะมียักษ์วรณีศูนย์นะคะเป็นยักษ์สีหน้าเขียวค่ะยักษ์ผู้หญิงหน้าเขียวนะคะยักษ์วรณีศูนย์เนี่ยกัดสี หน้าชมพูมาแล้วนะคะคุ้มมากชุดเนี้ยแค่ต้นเดียวเขาก็ขายกัน100 กว่าแล้วนะคะเห็นวันนี้เขาขายยักษ์วรณีศูนย์ นี่ แล้วก็ให้ ไอ้ วานอนเทพไปหนึ่งต้นนะคะไซส์กระถาง4 นิ้วนะคะวานอนเทพนี่สำหรับชุดนี้นะคะ ต่อไปมาดูกันต่อชุดนี้เป็นชุดที่8นะคะชุดที่8ชุดที่8จะมีให้ไม้สีขาวสวยๆไปหนึ่งต้นนะคะอันนี้เป็นนางโคลาคะเทวีนะคะ เป็นหนึ่งในตับนางสงกรานต์ค่ะอันนี้หนึ่งต้นนางโคลาคะนะคะแล้วก็ให้สีวิจิตรไปหนึ่งต้นนะคะสีวิจิตรนี่สีวิจิตรสวยมากเนี่ยกระดูกดำๆเลยสีวิจิตรหนึ่งต้นแล้วก็ให้ต้นนี้เพิ่มไปอีกหนึ่งต้นนะคะอันนี้เป็นกระถาง4 นิ้วบันดาลทรัพย์หรือว่าบางคนก็จะเรียกอู่ชิวโบราณนะคะต้นนี้บันดาลทรัพย์นะคะนี่ให้เป็นหนึ่งต้นอันนี้เป็นชุด ที่8นะคะแม่ค้าไม่ได้ใส่หมายเลขไว้จำชุดไม่ได้อันนี้เป็นชุดที่8นะคะต่อไปเป็นชุดที่9นะคะอันนี้เป็นชุดที่9ชุดที่9นี่จะมีบอนเก่าพญามัจจุราชหนึ่งต้นนะคะพญามัจจุราชหนึ่งต้น แล้วก็จะมีตัวนี้ เมือง มณีล้อมเพชรค่ะอันนี้เป็นมณีล้อมเพชรไม้จำพวกนี้จำหน้าไม่ค่อยได้มันสับสนระหว่างมณีล้อมเพชรกับหน้าเมืองนนท์เนี่ยแม่ค้าแบบลืมทุกทีเลยมณีล้อมเพชรค่ะใบหนาสวยนี่มณีล้อมเพชรหนึ่งต้นแล้วก็ให้ ศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรตัวนี้เป็นหน้าตัวเพลงค่ะตัวเพลงเป็นด่างชมพูสวยยิ่งโตยิ่งสวยนะคะศิลาเพชรต้นนี้อยู่ในกระถาง3 นิ้วแต่ล้นดูรากล้นทะลุออกไปเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะอันนี้เป็นชุดที่9นะคะชุดที่9นี่ ต่อไปเป็นชุดที่10นะคะชุดที่10ให้สะอับโสนไปหนึ่งต้นนะคะสะอับโสนสีชมพูหวานมากเนี่ยสะอับโสนหนึ่งต้นแล้วก็ให้ หลวงพ่อพูนนะคะอันนี้หลวงพ่อพูนไปหนึ่งต้น แล้วก็ให้ ไอตัวนี้พรหมฤาษีกระถาง4 นิ้วไปหนึ่งต้นนะคะนี่ ชุดที่10นะคะต่อไปเป็นชุดที่11นะคะชุดที่11จะมีอับสรสวรรค์ป้ายแดงๆสวยๆหนึ่งต้นแล้วก็อันนี้จะเป็นขุนสุภานะคะหนึ่งต้น แล้วก็จะมีอสูรโลกันไปให้หนึ่งต้นนะคะกระถาง4 นิ้วใบหอกสีน้ำตาล เข้มๆนะคะนี่อสูรโลกันอันนี้เป็นชุดที่11นะคะชุดที่11แล้วก็ ต่อไปเป็นชุดที่12นะคะชุดที่12จะมีคทาสิงห์ไม้เก่าให้ไปหนึ่งต้นนะคะกระถาง5 นิ้วนี่สูงไม้บรรทัดเกินเลยนะคะ ขนาดต้นเดียวก็ขายอยู่ประมาณ100หรือ100กว่าแล้วนะคะคทาสิงห์นะคะนี่หนึ่งต้นแล้วก็ให้ชมพูพานโคงเมืองไปหนึ่งต้นนะคะแต่ใบล่างเนี่ยมีตำหนินะคะเขาอยู่โดนฝนธรรมชาติเนี่ยชมพูพานโคงเมืองไม้เก่าไปหนึ่งต้นนะคะแล้วก็กระถาง4 นิ้วตัวนี้ จะเป็นไม้ เก่านะคะที่สวนเลี้ยงมานานแล้วไม่ทราบชื่อมันจะคล้ายๆกับจำพวกหนุมานเผาลงกาค่ะแต่ไม่มั่นใจนะคะได้มานานมากยิ่งโตใบจะยิ่งกัดแบบมันวาวเลยค่ะต้นนี้นี่นะคะอันนี้เป็นชุดที่ อันนี้เป็นชุดที่12นะคะชุดที่12นี่แม่ค้าจำชุดไม่ได้ต่อไปเป็นชุดที่13นะคะ13ลูกค้าช่วยแม่ค้าด้วยนะคะแม่ค้าไม่ได้ปักป้ายแต่ละชุดไว้ก็เลยต้องหยุดนับ <laughs> หยุดนับอันนี้ชุดที่13นะคะ13จะมีทวีลาภค่ะ ทวีลาภ1ต้นนะคะอันนี้เป็นไม้หนักดินมากอันนี้อยู่ธรรมชาติทวีลาภ1ต้นนะคะแล้วก็จะมีอสูรโลกันอันนี้เป็นไซส์กระถาง5นิ้วนะคะอสูรโลกันต้นนี้กัดสีสวยแล้วนี่กัดสีแบบ สีน้ำตาลแบบใบหอกยาวๆมาแล้วค่ะนี่อสูรโลกันต้นนี้นะคะ สวยแล้ว นี่แล้วก็จะมีให้ เมืองหนังลุงโนราไปต้นหนึ่งนะคะนี่เห็นไหมคะเขาเริ่มกัดสีหน้าแบบขาว ขาว กัดสีออกขาวมาแล้วแล้วก็กระดูกเข้มเข้มมาแล้วนะคะแล้วก็ทรงใบหอกอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะเอาไปอัพไซส์กระถางใหม่ได้เลย ให้ไป1ต้นนะคะนี่อันนี้เป็นชุดที่13นะคะ13นี่คุ้มมากแต่ละชุดนะคะเพราะว่าเหมือนอสูรโลกันเนี่ยเฉพาะกระถางเดียวก็100กว่าแล้วค่ะต้นนี้อสูรโลกัน ส่วนต่อไปเป็นชุดสุดท้ายนะคะหาไม้ได้มาไม่เยอะวันนี้ค่ำซะก่อนอันนี้เป็นชุดสุดท้ายจะเป็น ชุดที่14นะคะชุดที่14ชุดสุดท้ายจะเป็นต้นนี้สุโขทัย2ค่ะสุโขทัย2 1ต้นแต่ว่าเป็นฟอร์มกอแล้วค่ะมีโหน่2โหน่แล้วอันนี้สุโขทัย2 1ต้นนะคะเป็นไม้ไปทำไม้กอได้เลยเพราะเขาขึ้นโหน่มาแล้ว2สุโขทัย1ต้นแล้วก็ให้ พลอยสยามไป1ต้นนะคะพลอยสยามนี่ต้นนี้กัดสีแบบเม็ดแดงสวยมากแล้วก็ใบเรียวยาวเลยค่ะพลอยสยาม1ต้นแต่ใบมีตำหนินิดนึงนะคะเขาอยู่ข้างนอก แล้วก็ ให้ พรหมฤาษีไป1ต้นนะคะกระถาง4นิ้วก้านแดงเป๊ะเลยต้นนี้นี่ก้านแดงเป๊ะเลยค่ะนี่ ชุดที่14นะคะอันนี้เป็นชุดที่14แม่ค้าก็เบอร์ นี่ ชุดสุดท้าย14ชุดนะคะวันนี้มีไม้มาแบ่ง14ชุดใครสนใจชุดไหนก็สอบถาม หรือโทรกันเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0937253482นี่วันนี้ก็มีมาประมาณนี้นะคะแล้วก็เผื่อว่าใครหรือถ้าใครสนใจต้นไหนเพิ่มเติมนะคะก็โทรมาสอบถามได้เผื่อว่าได้ส่งพร้อมกันนะคะเผื่อว่าวันนี้ยังไม่ได้หยิบมาเพราะวันนี้ที่สวนมีไม้มา หาไม้แบบได้ น้อยอะค่ะถ้าเผื่อมีต้นไหนที่ว่าพอจะส่งได้พร้อมกันก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะคะพรุ่งนี้ 0937253482 นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ